สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมา สอนโหลดเกม ดาบพิฆาตอสูรนะครับ นี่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  นี่นะครับเข้าไปใน YouTube ก่อนนะครับทุกคน นี่นะครับเข้าไปใน นี่นะครับ ช่องพี่คนนี้ ช่องชื่อว่าเนกิคิเรนนะครับ นี่จะมี คนกดซับ กับดาวน์โหลด
แต่พักนี้ดูเข้าคู่เป็นเซตกันดีจังเนอะ
ครับ
ดูดิดูดิดูดิ
โอ้ย
เนี่ย ที่สายไฟเอาไว้หัวเลยนะ
นี่นะครับ นี่กดตรงนี้ แล้วก็ดาวน์โหลดไป แล้วมันก็จะคนค่อยๆขยาย แล้วมันก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดต่อไปนะ
เฮ้ยขโมยขนมกินไหม
เมื่อคนดาวน์โหลดจนเสร็จ เมื่อคนดาวน์โหลดจนเสร็จนะครับเนี่ยแล้วคนกดดาวน์โหลดไปเลย แล้วก็จะได้มันเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็กดติดตั้ง แป๊บนึง ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปอะไร
เพียงเท่านี้ก็เล่นได้แล้วครับ เล่นให้ดูก่อนนะครับ ฆ่าอสูรหนึ่งหนึ่งตัวนะครับทุกคน ครับหนึ่ง มันอสูรก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ ตามที่นุกบอก มันมีลูกศรก็ไปทางลูกศรนะครับทางที่ลูกศร ก็เจออสูรนะครับ มันยืนอยู่นะครับห้ามไปด้านหน้ามันเด็ดขาดมันจะวิ่งเข้าจู่โจมเลยนะครับต้องไปด้านหลังเท่านั้น ถ้าทุกคนจะกดปลาอัศนีก็ต้องกดตรงหมัด สีแดงนะครับ วงกลมสีเหลือง มันก็จะเป็นปลาอัศนี ครับคนดูเนี่ย
雷の呼吸、一の型。霹靂一閃。
คอขาดนะครับ หัวนะครับ อ่า เพียงเท่านี้นะครับ ปึ๊บ